ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ลงตลาดหนองไผ่แก้วครับผมตามมาได้นะครับ เดี๋ยวมาเช็คเนื้อลูกนี้ก่อนครับ กรอบนอกนุ่มใน ได้อยู่พี่ลูกนั้นน่ะ
เนี่ยพอดีเลย
ประมาณ3 วัน 3 ถึง 4 วันน่ะ
หมดเลยนะ สแกนด้านนี้เลยนะคะ
เท่าไหร่ครับ
57
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน
สองลูกนะเจ๊ สองลูกลูกแรกจ่ายแล้วเหรอ
หากท่านมีอาการปวดเมื่อย
สองลูกเหรอ
กล้ามเนื้ออักเสบเป็นตะคริวปวดบวม
ของพี่เขาก็ลูกนี้ด้วย
นิ้วล็อก นิ้วชา
463
ปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาว วัยเรียน วัยทำงาน วัยสูงอายุ มักมีปัญหาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เช่น ปวดศีรษะ ปวดท้ายทอย
1,034 บาท
ปวดไหล่ ปวดหลังจากการทำงานปวดแขนขา
พันเท่าไหร่
1,034
ต่างๆ วันนี้เรามียาน้ำสมุนไพรตราวินัยคาวบอย สกัดจากสมุนไพรและสมุนไพรไทยหลายชนิด
1,030 เนาะ
ผ่านกรรมวิธีอย่างเย็น
300 หรือว่า 30
ครับสวยๆเลย
ปราศจากสเตียรอยด์และยาชา 100% เพียงท่านใช้ยาน้ำสมุนไพรวินัยคาวบอย
1,034 บาท ไม่สี่อยากก็ได้แต่ 1,030
ฉีดพ่นและทาบริเวณที่มีอาการ ตัวยาจะออกฤทธิ์โดยไม่ต้องนวด อาการปวดเมื่อยและการอักเสบของกล้ามเนื้อจะเห็นผลทันทีที่ใช้ ไม่ใช่เพียงแต่บรรเทาอาการปวดเมื่อย น้ำมันสมุนไพรตราวินัยคาวบอย ยังมีคุณสมบัติเป็นยาอาหารเย็น กลิ่นหอมสดชื่น ทำให้ทางเดินหายใจโล่ง ท่านจะรู้สึกสดชื่น เย็นสบายขึ้นทันที เนื่องจากงานวิจัยพบว่า น้ำมันหัวใจมีฤทธิ์ลดอาการปวด บวม อักเสบ ข้อต่างๆ มีสารที่ออกฤทธิ์ยับยั้งการมารวมตัวกันของเม็ดเลือดขาว และยับยั้งพลาสตาแกลนดิน ที่เป็นสารที่ทำให้เกิดความเจ็บปวด ซึ่งพบว่ามีสาร DMPBD มีฤทธิ์ยับยั้งการบวมได้ดีกว่ายาไดโคลฟีแนค ซึ่งเป็นยาที่ใช้ทาแก้ปวดเมื่อยทั่วไป อีกทั้ง สารสกัดด้วยเม็ดข้าวสมุนไพรยังมีฤทธิ์ลดการหลั่งสารที่ทำให้เกิดการแพ้และการอักเสบจากเซลล์ไฟโบรบลาสต์ของผิวหนังมนุษย์ เชิญทุกท่านที่เดินผ่านไปมาหรือได้ยินเสียงนี้มาที่บูธสมุนไพรวินัยคาวบอยแบรนด์ไม่ซื้อไม่เป็นไร เพียงท่านเข้ามาทดลองใช้ถูกใจค่อยซื้อ เรียนเชิญทุกท่านค่ะ Ladies and gentlemen, there is no herbal oil Winai Cowboy brand. This product releases body agent, sprains, joint inflammation, snake or athlete foot. Spray and apply the massage the area of the pain 3 to 4 times daily.
โอเคครับ ขอบคุณครับ